สวัสดีจ้า ทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมูจ้า คลิปนี้ป้าแอ๋วพามาเบิ่งการผสมอาหารให้หมูในฟาร์มของป้าแอ๋วนะจ้า ป้าแอ๋วเลี้ยงหมูป่าลูกผสมจ้า สูตรอาหารสูตรนี้ อันหมูป่าลูกผสมป้าแอ๋วนี่มักหลายจ้าเพื่อนๆจ้า ป้าแอ๋วก็เลยอยากมาถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆผู้เลี้ยงหมูนำกันเบิ่งเนาะ เพื่อว่ามีผู้ใดอยากนำไปอั่นลองเฮ็ดให้หมูกินเบิ่งเนาะจ้า ส่วนผสมก็มีอ่าต้นกล้วยน้ำว้าสดเนาะสับให้ละเอียด แล้วก็ข้าวปลายต้ม แล้วก็กากน้ำตาลละลายน้ำ แล้วก็เกลือแกงเนาะจ้ะ สี่อย่างนี่ให้เอาเทรวมกันซะก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันซะก่อน สี่อย่างนี่นะ ต้นกล้วยสดสับ กากน้ำตาลละลายน้ำ ข้าวปลายต้ม แล้วก็เกลือแกงเนาะจ้ะ แล้วก็แช่ถิ้มไว้จักประมาณสองสามนาทีเนาะ บาดนี้เราก็จั่งมาเติมรำลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เพื่อว่าให้ต้นกล้วยนั่นมันดูดซับเอาอั่นน้ำ น้ำกากน้ำตาล น้ำเกลือจั่งซี้นะจ๊ะ อั่นบาดนี้ต้นกล้วยนั้นมันก็จะแซ่บเนาะ มันก็สิมีรสชาติอะนะ บาดนี้หมูนั่นมักแรงจ้ะเพื่อนๆจ้า หมูนั่นมักกินแรง นี่คือลุงเลาเฮ็ดอยู่นี่จ้ะ สูตรนี้อุ้ยหมูชอบ แล้วก็กินแล้วก็จะอิ่ม อิ่มน้ำไปในโตเนาะจ้ะนี่ สูตรต้นกล้วยสดสับนี่บ่ได้ใส่อาหารกระสอบจ้ะ ช่วงนี้ป้าแอ๋วงดอาหารกระสอบ เพราะว่าอั่นบ่ได้ขุนหมูปานใดนะจ๊ะ ก็ให้กินไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ต้องลด ลดเรื่องอ่าต้นทุนค่าอาหารเนาะ เพราะว่าหมูมันหลายเดะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อยู่ในคอกในฟาร์มป้าแอ๋วนี่มีประมาณเกือบแปดสิบโตนะจ๊ะ ก็ถือว่าภาระค่าอาหารนี่หนักอยู่ ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเนาะจ้ะ ปรับเปลี่ยนการเฮ็ดอาหารให้กินเนาะ ก็ต้องมีพวกพืชผักเข้ามาผสมนำเนาะจ้ะ แล้วก็งดพวกอาหารกระสอบ ก็มาใส่เป็นพวกข้าวปลายต้ม น้ำปลาแดกปลาร้าบ้านเรานี่นะจ๊ะ ต้มใส่ ก็จะทดแทนเรื่องของโปรตีนได้เนาะ การเฮ็ดอาหารให้หมูนั่นนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วลุงว่า จะเตรียมไปเสิร์ฟอาหารแล้วจ้า เตรียมไปเสิร์ฟอาหารให้หมูแล้ว มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ เผื่อมีผู้ใดสนใจอยากไปเฮ็ดให้หมูกินเนาะ สูตรอาหารสำหรับหมูป่าลูกผสมจ้ะ หมูป่าก็กินได้ แล้วก็หมูดำพื้นบ้านก็กินได้เนาะจ้ะสูตรนี้ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วคนเลี้ยงหมู ถูกใจกดไลค์กดแชร์ อยากเบิ่งคลิปการเลี้ยงหมูนำกันไปโดนๆนานๆก็อย่าลืมกดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเนาะ เวลาป้าแอ๋วลงคลิปใหม่ก็จะได้เบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เบิ่งลุงเลาเติมน้ำทีละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เต็มกะละมังสามกะละมังเนาะจ้ะ บัดนี้หมูนั่นกินอาหารสูตรนี้แล้ว จะบ่ค่อยกินน้ำเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาอิ่มไปในโตอยู่แล้ว แล้วก็อ้วนดีจ้ะ หมูกินอาหารแบบน้ำนี่อ้วนดี เดี๋ยวเตรียมไปเสิร์ฟอาหารก่อนจ้ะบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นลูกหมูน้อยนี่ กะละมังน้อยๆนี่ ก็จะใส่รำหลายแหน่เนาะจ้ะ ใส่รำหลายกว่าหมูใหญ่อยู่ สำหรับลูกหมูน้อย